เฮ้ยอยากเข้าว่ะ
ทำไม
จะเข้าเรือ
โอ้ยไม่เข้าล็อก
บอกมาแล้ว
โอ้ยมีสายเว้ยแบบนี้มีสาย บันทึกยัง มองหน้าคนอัดด้วย
มึงก็บอกว่า โอเค
ครับผมตอนนี้ตัวเฮียระงัดปลาอยู่ครับ <laughs> เดี๋ยวไม่หายสัตว์ มึงจะให้กูบรรยายด้วย <laughs> มันจะกินปลาแล้วครับ
ช้างอ๋อเนี่ยตอนบ่ายนี่มึงให้กูเป็นคนอัดดีเดี๋ยวไว้มึงอย่างเดียวเลยวันนี้
เป็นไงเล่ามีสะบัดโชว์ด้วย
ขอบอกครับใหญ่
ไหนมึงถอดกางเกงมาวัดดูดิ กูว่ากูใหญ่กว่า
เบรกอ่อนเบรกอ่อนมึงต้องเบรกอ่อนแล้ว
สองคนนั้นน่ะตกปลาเป็นเปล่า
อ่อนหน้าอ่อนหน้า เน่ของจริงต้องใส่เน่
เบรกอ่อนเบรกอ่อน
ไม่เน่ไม่เน่ เน่ ของจริงต้องใส่เน่
เอ้ยมาก่อนน้อง โอ้ยสองเอาซัด
เฮ้ยนี่ครับอันนี้สาธิตขั้นตอนงัดปลาออกให้ดูนะครับ เฮ้ยเฮ้ยถึงปลายคันพอดี ดูสวิงซะก่อนครับ
ตอนหาง
ขั้นตอน วิธีใช้สวิงเล็กตักปลานะครับ
เฮ้ยเจ็บแม่งไปเลย
แวว
อ้าอ้าอ้าปลาตัวนี้ไม่นับนะครับยังไม่ขึ้นเรือ